From Switzerland.
Switzerland.
สวิตเซอร์แลนด์
Switzerland.
สวิตเซอร์แลนด์
Welcome to Thailand. Ah, thank you so much.
พูดไทยได้ไหมครับ พูดไทยได้ไหม
พูดนิดหน่อย
Speak ไทย อ๋อ ได้นิดหน่อย อ๋อ
Yes. Learning Thai. <laughs> I'm พูดภาษาไทย
เขาว่าอะไรนะ เขาว่าอะไร
จะใช้กับไปเข้ามา
ห้วย ไปใช้ก็ไป เขาไม่โทรถามเขาว่ายังไง โทรถามเขาว่ายังไงมี
ไม่รู้
ฮะ
บอก excuse me เออ ยังวะ
อู้ เป็นรถบ้านนะ อื่นจะขอจอดตรงนี้หรือเปล่า อื่นจะ
นี่เขา
คือ
เดี๋ยว
เออแมนแมนแมนเดี๋ยวกูรีวิวรถก่อน โอ้ โกนับรังโกนับรัง แบบเสียบสายไฟสายอะไรได้เลยนะเนี่ย โอ้ มีกล้องวงจรปิดด้วย โอ้ สุดยอดเลย น่าจะหาที่ลงหรือเปล่า ตะดม เขาน่าจะหาที่ลงหรือเปล่า เนี่ย เออ ที่จอดหรือเปล่า ตะดม เขาน่าจะหาที่จอดหรือเปล่า หาที่จอดลงไปนี่หรือเปล่า สองคนนี้เจอกันไม่ได้หรอก เดี๋ยวก็จะถ่ายรูปไปแล้ว เอาอีกแล้ว บอกเคอร์กี้ด้วย โอ้โห เป็น ตัวนี้เป็นรับ ทุกอย่างเลยเนาะ คือน่าจะพักอยู่ในนี้หมดเลย เป็นรถบ้าน มาเที่ยวด้วย เป็นรถบ้านด้วยแบบ เออ เขาเข้ามาจากทางไหนเนาะ แล้วก็มีจักรยานด้วยข้างหลังก็มีจักรยานนะ มีจักรยานด้วย เดี๋ยวถ่ายให้มันครบ10ก่อนนะแป๊บหนึ่ง มีจักรยาน3คัน4คันไว้ซื้อกับข้าวแล้วก็มียางอะไหล่อยู่2เส้นนะครับข้างหลัง มียางอะไหล่อยู่2เส้น อู้ ยางอะไหล่นี่น่าจะเป็น ไม่มีกระทะนะ อู้ ยางใหม่เลยนะนี่ สุดยอดเลย มีครบทุกอย่างเลยคอนมนคอนไม้ กล้องวงจรปิด นี่ สุดยอดเลย นี่ถ้าแต่งใส่บางฝุ่นเนาะ นี่น่าจะเป็น เข้ามาจากทางนู้นหมดเลยหรือเปล่า น่าจะเข้ามาจากทางนู้นหมดเลยนะ ประตูก็น่าจะขึ้นทางนี้แล้วก็มีบันไดนะ มีบันได มีบันไดนะครับ มีบันได แล้วก็จะเป็นห้องนอนห้องครัวอะไรอยู่ในนี้เลย แต่ว่า เราพูดภาษาฝรั่งไม่เป็นนะครับ เราพูดภาษาฝรั่ง เออ ลดกระจกหน่อยไอ้หนู ปรัง ลดกระจกหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับ คือมียกมือสวัสดีด้วยบอกบอนี่ไหม
ฮัลโหล
จะเอบเลย ฮัลโหล
What's your name?
มันว่าอะไร
รูปหล่อแล้วเขารูปหล่อ
เฮ้ยเหมือนเฟดเลยอะ แล้วประตูเข้าฝั่งนี้มันมีไหม มันจะลงในตะดง
ข้างหลังคืออะไรเครื่องมือเหรอหรือว่าแอร์
ไหน น่าจะเป็น เฮ้อ ตะดมไปเปิดประตูไหม
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ตาดมไปเปิด ตาดมแกเปิดอยู่ฝั่งนู้นเลย ไปตาดมแกเปิดรถอยู่ฝั่งนู้น
ตะดมเปิดประตูไหม
ค่อยว่าเจ้าไปลัก
มันจะเอารถลงไปข้างล่างหรือเปล่า ถ้ามันเอาน่าจะใช่แหละ นี่ไงรอยมันนะนี่ ใช่ไหม เหมือนรอยรถนี้เลยอ่ะ
เราบอกว่ารถขยะ
อ๋อจะไปเกาะ แล้วก็จะเอารถจอดไว้นี่
นี่เป็นใต้ออกกองได้เลยนี่ ก็เป็นยูทูบเบอร์
แล้วมันเคยเห็นอยู่ในยูทูบไหม
ยูทูบเบอร์นี่
แล้วมันเคยเห็นเหรอ
เหมือนเคยเห็นนะ
เหมือนเคยเห็น
เออมันเคยเห็นเราก็เคยเห็นอยู่ในยูทูบ
อยู่ใน YouTube นี่มันตรงนี้
นี่ครับเจ้าของรถ
Lagoon and
เรา
Paktia and Nauladi.
เก่งมากเลยครับพูดภาษา
ก็ยิงนัด
พูด สุดยอดเลยพูดฝรั่งได้
Many harbor already maybe the maybe time three island and one island maybe to the stop boat, no? To the stop boat and Koh Hong and the ลากูน
Lagoon.
ลากูนห้องเนี่ย
อ๋อ
อุทยานด้วยมีที่จุด ไอ้ถ่ายรูป360
No rain, no rain, no rain tomorrow morning, no rain.
ฝนตก
One 2 day, no in the morning.
Yes.
Afternoon maybe. No,
ที่กี่สิบ
Hello, one island, three island.
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่า เดี๋ยวเราไปกินข้าวดีกว่า เอาขึ้นข้างในนี่
ก็เป็นพยานนี่เป็นพยาน
ไปแล้ว
คุณเดินคุณไม่มีเดอะเมสเลยนะเลย
เออไม่ได้เอาอยู่ในกระเป๋า
แต่สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ไม่ได้เอา
เจอกันใหม่